โดนัทค่ะ
ชิลมากเลยกินโดนัทในรถ
อืม อร่อย อ้วนเลย
อืม
ได้กินไหม
ไม่กินลูกกินแล้ว อิ่มละ
นั่งรถตุ๊กไปหา
หาป้ายายกับลุงเบิ้ม ไปหาญาติที่ห้วยขวาง
ต้องติดขนตามามันคือ
เออมันพือไหม
อย่างนี้เลย
ไหนดูดิ เออ
อืมอร่อย
อืม
อร่อย เดี๋ยวชิมอีกอันนึง
ชิมชิมเขาอยากชิมอีกอันหนึ่ง โอ้โหอันนี้น่ารักจังไหนไหนขอภาพนิ่งอ่ะ เออเออโอเค
ไส้มันเยอะ
แซ่บปะ
พอก่อน
โอเค โอ้ยตัวอ้วนตัวอ้วนโอ้ย <laughs> คู่แฝด ฝาแฝดเหรอคะ อ๋อเป็นพี่น้องกันอ๋อมีอีกตัวหนึ่ง โอ้ยโชว์หล่อโชว์หล่อ น้องพลอยดูอ้วนมากดูสิ อ้วนมากตัวหนึ่งอยู่มุมนู้น